ภาษาจีนเรียกว่า我นะฮะ ดูคาราโอเกะข้างล่างนะครับ我แปลว่าฉัน หอวอ วอ ไม้เอก我แปลว่าฉัน 你แปลว่าคุณ หรือจะแปลว่าเธอ แต่ในส่วนตัวครูหยาง ครูหยางอยากให้แปลว่าเธอมากกว่า เพราะมันมีคำหนึ่งชื่อว่า您ที่แปลว่าคุณหรือท่านนะครับ ดังนั้น你ตัวนี้โดยทั่วไปแล้วครูหยางจะให้มันแปลว่าเธอ เอาไว้คุยกับคนที่เราสนิท หรือคนที่อายุน้อยกว่าเรา เราจะเรียกเขาว่าเธอ你แต่เวลาเราไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ เราจะไปเรียกครูบาอาจารย์ว่า你มันไม่มีมารยาท ต้องใช้คำว่า您นะ ให้ความเคารพนับถือนิดนึง您นะครับ ดังนั้นคำว่า你ตัวนี้ครูก็เลยจะบอกพวกเราว่าให้แปลว่าเธอ你เธอนะครับ แต่แน่นอนครับ หลายๆก็ท่านก็แปลว่าคุณก็ไม่ว่ากัน ถ้าเราจำได้แยกออกนะครับ 他แปลว่าเขา